ประกาศคณะกรรมการอ้อย เรื่องการจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 โดยที่เป็นการสมควรกำหนดให้มีการจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกอ้อย สามารถส่งอ้อยเข้าโรงงานได้ตามบทบัญญัติของกฎหมาย อาศัยอำนาจตามความในข้อ 10 ของระเบียบคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายว่าด้วยการจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย คณะกรรมการอ้อยจึงออกประกาศไว้ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ผู้มีสิทธิ์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อย ต้องเป็นผู้ซึ่งปลูกอ้อยในท้องที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกำหนดนะคะ ตามประกาศคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย เรื่องกำหนดท้องที่ที่เหมาะสมสำหรับส่งเสริมการปลูกอ้อย และมีสัญญาส่งอ้อยให้กับโรงงาน หรือหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยนะคะ ข้อที่ 2 ผู้มีสิทธิ์ยื่นขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ต้องเป็นชาวไร่อ้อยที่มีคุณสมบัติดังนี้นะคะ 1. เป็นผู้มีสัญญาส่งอ้อยแก่โรงงาน 2. มีพื้นที่ใช้ปลูกอ้อยไม่น้อยกว่า 10 ไร่ และต้องรับมอบอ้อยจากชาวไร่อ้อยรายอื่น ซึ่งเมื่อรวมพื้นที่ของตนเองแล้ว ต้องไม่น้อยกว่า 100 ไร่นะคะ 3. เป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อย ข้อ 3 กำหนดให้คำขอจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2564 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เว้นวันหยุดราชการระหว่างเวลา 8.30 น.จนถึง 16.30 น.ค่ะ สถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 แนบท้ายประกาศนี้ ข้อ 4 ผู้ประสงค์ยื่นคำขอจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ให้ใช้แบบสอน1 แนบท้ายประกาศนี้ โดยขอรับได้จากเจ้าหน้าที่ที่ประจำณสถานที่จดทะเบียนชาวไร่อ้อย และหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ประจำปี 2564 ครั้งที่ 2 แนบท้ายประกาศนี้ และให้ยื่นหลักฐานประกอบคำขอดังต่อไปนี้นะคะ สำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอพร้อมทั้งสำเนาภาพถ่ายด้วยนะคะ หลักฐานแสดงว่ามีโรงงานรับซื้ออ้อยของผู้ยื่นคำขอ เช่น หนังสือรับรองจากหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อยของตน หรือหนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อย หรือหนังสือรับรองของสถาบันชาวไร่อ้อย ตามแบบที่คณะกรรมการอ้อยกำหนดนะคะ เอกสารแสดงสิทธิที่ชอบด้วยกฎหมายในการใช้ประโยชน์ที่ดิน เช่น เอกสารสำคัญ แสดงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง สัญญาเช่า สัญญาเช่าซื้อ สัญญาขายฝาก หรือเอกสารอื่นใดตามที่คณะอนุกรรมการอ้อย เห็นสมควรพร้อมทั้งสำเนาภาพถ่ายค่ะ ในกรณียื่นคำขอจดทะเบียนเป็นหัวหน้ากลุ่มชาวไร่อ้อย ให้ยื่นเอกสารประกอบคำขอดังต่อไปนี้นะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน และบัตรประจำตัวประชาชนผู้ยื่นคำขอ พร้อมทั้งสำเนาภาพถ่าย สำเนาบัตรประจำตัวชาวไร่อ้อย สำเนาสัญญาของชาวไร่อ้อย ที่จะส่งอ้อยผ่าน คนที่ลงนามรับรองความถูกต้อง เอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสถาบันชาวไร่อ้อย หนังสือรับรองของโรงงานที่รับซื้ออ้อย ประกาศณวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2564 นะคะ จากนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงค่ะ